สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็ได้ของเล่น smart home มาใหม่นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น Lego Light Smart แอล อี ดี Light Panel แผงไฟ แอล อี ดี ติดผนังอัจฉริยะ สามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันได้ สั่งงานผ่านเสียงได้ แล้วก็ที่เจ๋งมากนะครับ ก็คือสามารถเล่นเอฟเฟกต์ไฟตามเสียงดนตรีได้อีกต่างหากนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยราคาถูกกว่า nanoleaf เกือบครึ่งเลยนะครับ ส่วนการใช้งานจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันครับ โอเค เจ้าตัว Light Panel ตัวนี้ผมก็ได้มาจากร้าน Homeable นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาท มีทั้งชุดเนี่ยชุดเริ่มต้นเนี่ยเก้าแผงนะครับ ซึ่ง สามพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ยถ้าเทียบกับ nanoleaf ที่เป็นตัวเริ่มต้นแล้วก็ขนาดพอๆกันเนี่ย คือตัวนี้นี่ถูกกว่าเกือบครึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มทำการ unbox กันครับ โอเค พอเปิดมานะครับ ก็เจอคู่มืออย่างแรก เดี๋ยววางไว้ก่อนไปดูของข้างในก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวแผ่น Light Panel นะครับ หรือว่าเป็นแผ่นไฟ แอล อี ดี นะครับ ก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้เลยขาวๆ อันนึงค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ใหญ่กว่ามือผมอีกประมาณมือ หรือว่าถ้าเทียบกับโทรศัพท์นะครับ ก็คือความสูงประมาณเกินโทรศัพท์ครับต่อแผ่น ในกล่องนี้ในชุดเริ่มต้นเนี่ยเขาให้ไอตัว panel อันนี้มา เก้า แผ่นนะครับ แล้วแต่ละแผ่นก็จะ ถูกซ้อนกันด้วยกระดาษไว้ก่อนนะครับ เพื่อกันมันเป็นรอย โอเค ผมก็แกะออกมาแล้วนะครับ ทั้งหมด เก้า แผ่น แต่ละแผ่นก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็ไม่มีอะไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องไปต่อกับตัว controller แล้วก็จะมีตัว connector ให้ต่อกับตัวอื่นนะครับ โอเควางไว้ก่อน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ที่เขาให้มาคู่กันเลย ก็ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาประกอบหัวปลั๊กกันก่อนนะครับ ก็หมุนล็อกเข้าไปแบบนี้ แล้วก็นี่จะเป็นตัว connector ที่เอาไว้ต่อแต่ละแผงเข้าด้วยกันนะครับ อย่างสุดท้ายในกล่องนะครับ ก็จะเป็นตัว controller นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเอาไว้ควบคุมตัวแผง แอล อี ดี นี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวเทปกาวนะครับ ที่เอาไว้แปะตัว panel เข้ากับตัวผนัง โอเคครับ เดี๋ยวก็มาลองเชื่อมต่อแล้วก็ลองใช้งานกันดูนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเริ่มจากตัว controller นี้ก่อนเลยแล้วกัน ก็ตัว controller เนี้ยจริงๆมันจะใส่ที่ตัวที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ที่ผมลองแล้วมันได้เอฟเฟกต์ที่สวยที่สุดอะก็คือใส่ไปตัวที่สองนะครับ จากตัวที่จ่ายไฟ เช่นสมมุติผมจะจ่ายไฟไปตัวที่ตัวนี้ใช่ไหมครับ ผมก็จะใส่ตัวนี้นะครับ หรือว่าตัวนี้ก็ได้ แล้วตัวนี้ผมก็จะใส่ไฟเข้าไปแบบนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะใส่ไฟเนี่ยเดี๋ยวผมจะต่อตัว connector ให้มันครบทุกตัวก่อนนะครับ ก็คือ connector เนี่ยมันจะมีสองด้านนะครับ คือด้านแรกเนี่ยมันจะเขียนว่า pre นะครับ คือ previous คือแผ่นแผ่นก่อนหน้านะครับ แล้วก็ด้านหนึ่งก็จะเป็นคำว่า next นะครับ ก็คือแผ่นถัดไป ตัว pre นี่ก็ไล่มาเลยครับ ตั้งแต่ตัวที่เรามี controller เช่นตัวนี้มี controller ใช่ไหมครับ เราก็เอาตัว pre เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ก็คือแผ่นก่อนหน้า แล้วอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแผ่นถัดไป แบบนี้ แล้วก็ตัวข้อมูลเนี่ยมันก็จะวิ่งจากอันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ previous เข้าไปด้านนี้นะครับ แล้วก็ next ต่อไปเรื่อยๆ แบบนี้ สำหรับหนึ่งแผ่นนะครับเราก็จะเชื่อมต่อ pre แล้วก็ next pre แล้วก็ next ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราต่อจนครบเป็นรูปวงกลมแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องต่อสองอันนี้เข้าด้วยกันนะครับ ต่อแค่ให้มันวิ่งไปเป็นทิศทางเดียวก็พอ โอเค ตอนนี้ก็ต่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมก็จะ จ่ายไฟเข้าไปนะครับ ยิ่งจะจ่ายไฟที่แผงไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมใส่แผงนี้แล้วกัน โอเค อันนี้จริงๆผม set up ไว้แล้ว เดี๋ยวจะทำการ reset ก่อนนะครับ การ reset ก็คือการกดปุ่ม power เนี่ยค้างไว้ประมาณ สิบ วินะครับ ตัวไฟมันก็จะเริ่มกระพริบอย่างนี้แล้ว นี่ก็คือการเข้าโหมด setup แล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะ setup ด้วยแอป Smart Life นะครับ หรือว่าใครจะใช้เป็น Tuya ก็ได้นะครับ ก็ทำการกดบวกนะครับ แล้วก็มาที่ Lighting นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Panel Light ที่เป็น Wi-Fi นะครับ คือตัวนี้มันไม่มีตัว Bluetooth นะครับ มันจะต้อง add แบบ Wi-Fi เข้าไป แล้วก็ทำการเลือก Wi-Fi ของบ้านเรา แล้วก็ใส่ password ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็กด next แล้วก็โอเค อันนี้มันกระพริบแล้ว confirm นะครับ โอเค ตอนนี้ add เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขึ้นมาว่าเป็น Smart Light Panel นะครับ ก็โอเค done โอเค เดี๋ยวมาดูฟีเจอร์ในแอปกันนะครับ จริงๆ แอปตัว Tuya Smart Life เนี่ย ถ้าใครเคยใช้อยู่แล้วเนี่ย ก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยครับก็คือการเปิดปิดผ่านแอปนะครับ เปิดปิด อ่า ไฟมันจะค่อยๆ dim ขึ้นแล้วก็ดับลงนะครับแบบนี้ แล้วก็สามารถปรับความสว่างได้นะครับ ปรับพวกอุณหภูมิสี แล้วก็แน่นอนครับปรับสี แล้วก็ปรับความสว่าง แล้วก็ถัดไปนะครับก็จะเป็น scene scene ก็คือการเล่นไฟตามเอ่อ scene ที่เราตั้งไว้นะครับ เราอยากให้มันเล่นไฟ สีไหนต่อกันเนี่ย เราก็สามารถสร้าง scene ได้นะครับ เช่นอันนี้เป็น scene colorful นะครับ มันก็จะมี หก สีนะครับ ตัว panel มันก็จะวิ่งไล่กันไป หก สีเลย แล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นโหมด Music ซึ่งตัวโหมด Music ตัวนี้เนี่ย ตัวไมค์มันจะอยู่ในตัวของตัว controller เลยนะครับ อ่าผมเคาะที่ controller นะครับ คืออันเนี้ยไฟมันค่อนข้างจะวิ่งตรงตามเสียงเร็วเหมือนกันนะครับ นี่ก็คือมันตามที่ผมพูดอยู่เลย ส่วนเรื่องการทำ automation ต่างๆเนี่ย ถ้าใครเคยใช้แอป Tuya หรือ Smart Life เนี่ยก็คงรู้นะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง เช่นการเปิดปิดตามเวลาหรือว่าการที่แบบเข้าบ้านมาแล้วให้มันเปิดอัตโนมัติเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถสร้าง automation ผ่านทางแอปพลิเคชัน Smart Life ได้ครับ โอเค ตอนนี้ผมได้ทำการต่อใหม่นะครับ เป็นรูปหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เพื่อทำการทดสอบเอฟเฟกต์ต่างๆ ก็เดี๋ยวมาเริ่มจากการกดเปิดกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะเป็น controller นะครับ มีด้วยกัน สี่ ปุ่ม คือจะบอกว่าการที่เราเลือกโหมดจากใน controller เนี่ย มันจะมีโหมดเยอะกว่าการที่เราใช้แอปพลิเคชันนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ ก็ปุ่มแรกเลยเนี่ยจะเป็นปุ่ม Music นะครับ คือกดไปแล้วเนี่ยมันก็จะตอบสนองตามเสียงนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าไมโครโฟนเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ หรือถ้าใครไม่หนำใจเนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีช่องแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ สามารถเสียบพวกสาย สามจุดห้า มิล แล้วก็ป้อนสัญญาณเสียงเข้าไปตรงๆก็ได้นะครับ ก็โหมด Music หรือว่าโหมดตามเสียงเนี่ยจะมีให้เลือกด้วยกัน สาม แบบนะครับ
I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, 'cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Ooh, I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself. Let me be myself. Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet.
โอเคสำหรับโหมด Music ก็จะประมาณนี้นะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นโหมด S นะครับ หรือว่าเป็นโหมด เอฟเฟกต์ต่างๆ ซึ่งในคู่มือเขาก็บอกนะครับว่าตัวโหมด เอฟเฟกต์เนี่ยมีด้วยกัน เก้า อย่างด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละอันเลยดีกว่า โอเค เอฟเฟกต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีเยอะพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็ถัดไปครับ ปุ่มนี้ก็คือจะเป็นปุ่ม M นะครับ ปุ่มนี้ไม่มีอะไรครับ ก็คือจะเป็นการตั้งสีตามที่เราเลือกไว้แค่นั้นเอง โอเค โหมดต่างๆก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปเดี๋ยวไปดูการเชื่อมต่อแล้วก็ integration ที่ตัวไฟตัวนี้สามารถเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานได้ครับ สำหรับการ integration เข้าระบบต่างๆนะครับ ก็จะมี Alexa Google Assistant ใช่ไหมครับ ที่เราใช้กันบ่อยๆ ตัวนี้ก็รองรับครับ ส่วนตัวอื่น Xiaodu Tencent อะไรนี้ของจีน เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว สำหรับไฟตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการเพิ่มเข้าตัว Google Assistant เรียบร้อยแล้วครับ มันก็ชื่อ Smart Light Panel นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยก่อนจะได้สั่งงานง่ายๆนะครับ ตั้งเป็นอะไรเดียไฟแผ่นแล้วกัน เรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะลองสั่งผ่านตัว Google Nest ดูนะครับ โอเค Google เปลี่ยนไฟแผ่นเป็นสีเขียว
โอเค กำลังเปลี่ยนไฟแผ่นเป็นสีเขียว
โอเค ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ แต่อันนี้ก็เป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้ว โอเค Google ปิดไฟแผ่น
ได้เลย กำลังปิดไฟแผ่น
โอเค ก็ปิดนะครับ โอเค ถัดไปเดี๋ยวก็จะมาลองกับตัว Alexa นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ได้ทำการเชื่อมต่อไว้แล้วเช่นกันนะครับ Echo Turn off panel lights.
อ่าไฟก็จะปิด Echo Set panel lights to orange อ่าสีส้มส้มหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมเห็นเป็นสีเหลืองๆไงไม่รู้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการสั่งงานผ่านตัว Google Home แล้วก็ตัว Alexa นะครับ ระบบสุดท้ายที่เดี๋ยวผมจะมาลองเชื่อมต่อนะครับก็คือ Home Assistant ครับซึ่งตัว Light Panel เนี่ยผมก็ได้ลองเชื่อมต่อกับ Home Assistant แล้วนะครับผ่านทาง Integration Local Tuya นะครับก็คือสามารถใช้งานได้นะครับเปิดปิดได้เลือกสีได้ปกติแล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ต่างๆได้นะครับ รวมถึงทั้ง Music Mode ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับกับตัว Integration ที่เป็น Local Tuya ตัวนี้นะครับก็คือใช้งานได้ครับ ก็หลังจากที่ลองเล่นทุกโหมดทุกแพลตฟอร์มทุก Integration ไปแล้วถัดไปก็จะเป็นการติดตั้งครับซึ่งก่อนการติดตั้งเนี่ยผมแนะนำให้ลองวางแล้วก็จัดตำแหน่งไฟตามที่เราต้องการบนโต๊ะก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราแปะไปแล้วแล้วเราเกิดเปลี่ยนใจเนี่ยตรงนี้มันอาจจะมีปัญหาได้นะครับเพราะว่าเทปกาวตัวนี้เนี่ยที่ผมลองแปะดูอ่ะคือมันไม่ได้เป็นเทปแบบเทป สาม เอ็ม ที่เหนียวแบบแปะไปแล้วเหนียวหนึบเลยนะครับมันจะมีความ soft แล้วก็ค่อนข้างจะนิ่มอยู่นะครับมันจะไม่ได้แบบติดแน่นอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ยิ่งเวลาที่เราแปะไปที่ผนังแล้วรอบนึงเนี่ยพอแกะออกมาเทปตัวนี้มันก็ไม่มีความเหนียวแล้วนะครับก็เลยแนะนำให้แปะแค่รอบเดียวนะครับแปะรอบเดียวแล้วก็จบเลยนะครับอย่าไปแกะมันออกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เหนียวแล้วมันอาจจะหล่นมาได้นะครับ อ่านี่ผมก็ลองดีไซน์แล้วก็ลองวางแบบดูนะครับว่าแบบไหนที่มันจะสวยที่สุดนะครับก็แบบเนี้ยลองหาดูในเน็ตก็ได้ครับมันก็มีคนที่เขาลองต่อแล้วก็ทำเป็นดีไซน์ไว้ในเน็ตเยอะแยะเลย โอเคตอนนี้ก็ได้ลองดีไซน์แล้วก็ลองต่อดูตามที่คิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้ว่าคนอื่นจะมองว่าสวยป่ะนะแต่ผมคิดว่าไอ้ดีไซน์นี้มันดูเหมือนต้นไม้ดีผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอาดีไซน์นี้นะครับแล้วก็เวลาติดเนี่ยผมก็จะไปติดทีละแผ่นนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ไป คือถ้าไม่ลองวางแล้วก็ดีไซน์ดูก่อนนะตอนติดนะครับมันก็จะงงแล้วก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันควรจะติดตรงไหนนะครับก็แนะนำให้ลองดีไซน์แล้วก็ลองลองต่อดูที่พื้นก่อนนะครับ พอได้ดีไซน์ที่ชอบแล้วเนี่ยตอนนี้ก็สามารถเอาไปติดบนผนังได้แล้วครับ พอต่อแผงเสร็จก็ทำการต่อ controller แล้วก็ต่อไฟเข้าไปครับเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยครับสามารถใช้งานได้เลยสวยงามมาก แล้วก็หากใช้ไปสักพักแล้วเบื่อดีไซน์เดิมเนี่ยก็สามารถลองเปลี่ยนดีไซน์ดูได้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ลองต่อเป็นรูปหกเหลี่ยมดู ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ถัดมามาดูในเรื่องของข้อสังเกตกันบ้างดีกว่านะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวแอปพลิเคชันอ่ะมันไม่สามารถที่จะปรับเอฟเฟกต์อะไรได้มากมายนะครับ ถ้าจะเลือกแบบเอฟเฟกต์ไฟวิ่งต่างๆ อะไรโหมดเยอะๆเนี่ยต้องมากดเอาที่ controller นะครับ แล้วก็สำหรับโหมดเอฟเฟกต์ไฟวิ่งต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถปรับความสว่างมันได้นะครับ คือถ้าแบบเปิดในห้องมืดๆตอนกลางคืนนี่คือสว่างทั้งห้องเลย ข้างบ้านคงนึกว่าปาร์ตี้กันนะครับ แล้วก็ข้อสังเกตสุดท้ายนะครับก็คือตัวนี้มันใช้แอปพลิเคชันของ Tuya ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีลูกเล่นที่เยอะเท่าของ nanoleaf นะครับ แล้วก็การ integration เข้ากับระบบต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็ทำได้น้อยกว่าเช่นกันนะครับ เช่น HomeKit เนี่ยตัวนี้ก็ไม่รองรับครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ต้องการลูกเล่นอะไรมากขนาดนั้นหรอกครับ ผมแค่ต้องการไฟที่ทำให้ห้องเนี่ยดูโดดเด่นแล้วก็มีชีวิตชีวาขึ้นมา แค่นี้ผมก็ว่าโอเคแล้วครับ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็สามารถไปดูเพิ่มเติมกันได้ แล้วก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ